Cosita, ah, ah, dame tu cosita, ah, ay, dame tu cosita, ah, ah.
โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมช่องโจ๊กเป็นตุ๊ดสองวันนี้เราอยู่กับ Minecraft ภาค 1.16.20.2.02 อะไรอย่างแหละ อันนี้มันก็จะมีระบบแต่งตัวให้ผมก็เลยแต่งตัวเป็นอะไรก็ไม่รู้ แน่นอนผมมาทดลองเล่นเฉยๆ ผมไม่ได้มาทำอะไรหรอก ลองดูกัน มาวิธีสร้างโลกสร้างไงวะ เอาก็ปกติเลยนี่ ปกติตามที่ผมเคยเห็นตามเซิร์ฟอังกฤษทั่วไปนะครับ นี่อันนี้โหมดสร้างสรรค์ <laughs> ภาษาไทยเรียกว่าโหมดสร้างสรรค์อันนี้ก็โหมดเอาชีวิตรอด ส่วนอันนี้ก็ปรับได้ปกติเลย อันนี้ก็จะเป็นอะไร อันนี้โหมด อันนี้เรียบ อันนี้ปกติ อันนี้อะไรสักอย่างเลยผมก็ไม่รู้ ผมไม่เคยกด งั้นผมจะลองทดสอบในโหมดเรียบแล้วกัน โอเค โหมดเรียบ ปรับให้พร้อมเลย สร้าง อันนี้บอกเลยนะ มาทดลองเล่นไม่ได้มาเล่นให้ดู ถ้าอยากให้ผมเล่นให้ดูก็คอมเมนต์กันแล้วกันนะ <laughs> อยากให้ผมเล่นให้ดูก็คอมเมนต์กันละ อันนี้กดอะไรเนี่ย กดไปมั่วๆเลยแล้วกัน โอ้ โหลด น่าจะโหลดนานนะ เดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลยดีกว่า บาย โอเค ก็เข้าสู่ในเกมกันนะครับ ส่วนทางละ เอ้า ตะกี้ผมโดนเตะออกอะ ทำไมอะ โอเค งั้นไปเจอกันในเกมใหม่เลยนะครับ งั้นก็ตัดภาพไปตอนเจอกันในเกมใหม่ดีกว่า โอเค ก็เข้าสู่ตัวเกมตามปกติแล้วนะครับ โอ้ ก็ภาพปกติเลยนี่ ของอะไรก็ตามเซิร์ฟเขาเลย อันนี้ก็จะเป็นปีกล่อน อุ๊ย ของเยอะจุง อันนี้ก็จะเป็นของประมาณนี้ ก็ปกติเลยนะครับ มอนเตอร์ เวลาจะเรียกก็กดบวกอย่างนี้ อุ๊ย มอนเตอร์สมัยนี้เขาเยอะจัง ไม่แปลกเคยเห็นบ่อย ก็เหมือนเซิร์ฟอังกฤษที่ผมเคยเล่นนะครับ แต่ว่าอันนี้มันจะดูดีกว่า ดูดีกว่านะ นี่ไล่ดูของทั้งหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ลงเบอร์รี่ ก็ผมจะไม่แนะนำเยอะ เพราะผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับ Minecraft สักเท่าไหร่ แค่เคยเล่นเฉยๆ เฮ้ย นี่มันเกาะที่เขาเลื่องลือกันที่เคยเห็น นี่ใส่ก็จะประมาณนี้ กดตรงนี้แล้วลากไปตรงนี้ ก็ที่ผมเคยเห็นนะ เคยเห็นอยู่นะ มารีวิวของที่แบบผมเคยเห็นแต่ในคอมเขาเล่นกัน เพิ่งมีโอกาสมาได้เล่นเองก็วันนี้แหละ ทดสอบอันนี้ก็จะเป็นหน้าไม้ โอ้ เอามา นี่สิ่งที่ผมชอบโล่ ที่ผมชอบในเซิร์ฟนี้คือโล่ ไม่มีอะไรหรอก ก็เอนชาร์ตตามปกติไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ก็เรียนภาษาอังกฤษกันเอา ปกติผมก็ไม่ค่อย รู้เรื่องภาษาอังกฤษเท่าไหร่อ่านไม่ออก อุ้ยเสียงแหบ อุ้ย เสียงแหบ นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ไถหินไถตังอะไร NPC ไปมั่วซั่ว อันนี้จะเป็นพลุปะ ทดสอบกัน อุ้ยดาบหาย เอาดาบก่อน ทดลองของใหม่ ของใหม่แต่เก่า อุ้ย จุ๊บ มา อันนี้ก็จะเป็นหอกหลายๆเซิร์ฟอังกฤษมีอยู่ นี่หมวกเต่าไว้ช่วยหายใจใต้น้ำ นี่ก็จะเป็น อะไรต่างๆมากมาย อันนี้ก็เทนโทเทม ช่วยเอาชีวิตรอด อันนี้ก็จะเป็นปีกใส่ตรงนี้ คนเหมือนพระเลยแต่งตัวซกมกสักงัก อ่ะ เดี๋ยวใส่ชุดเกราะเดิมดีกว่า ไม่ค่อยอยากใส่ปีกเท่าไหร่ ปะ จะประมาณนี้ ฟันได้ ป้องกันทำไงวะ อ๋อ ป้องกันคือกดชิป กระโดดฟันแล้วก็ป้องกัน กดชิป นี่ กระโดดฟัน ปกติเซิร์ฟอังกฤษเลยพวกนี้ถ้าเป็นโหมดอมตะมันจะตีทีเราตาย ไหนลองดู ใช้หมัดเปล่า โหมด Survival ไม่น่าตายทีเดียว ใครอยากให้ผมมาลองเล่นโหมด Survival ก็ลองนะ ตอนนี้ผมแก้ปัญหาเรื่องนั้นได้แล้ว เรื่องเวลาในการอัดคลิป แก้ได้บางคลิปนะ หน้าไม้ก็ใกล้เคียงกับธนูเนี่ย อ๋อ ต้องมีชักกระสุนด้วย เล็งแป๊บ ปุ้ง ปุ้ง อ๋อ กดค้าง เล็ง ทำไมยิงธนูไม่แม่นจังวะ โป้ง แตก เฮ้ย ทำไมไม่แตกวะ ไปเลย ปืนใหญ่อาร์เซนอล ปุ้ม ปกติไม่ค่อยเข้าเซิร์ฟอังกฤษเล่นแต่เซิร์ฟไทย ปุ้ง ทำไมต้องเสียงดัง ไม่มีไมค์ ยังไม่เป็นยูทูบเบอร์แบบเต็มตัว เป็นแค่ชั่วคราว เป็นแค่หลอกๆ เป็นแค่ลองๆ ก็เลยยังไม่มีไมค์ ยังไม่ได้เข้าสู่อาชีพนี้แบบเต็มๆ โรตี้แตก หมัดเปล่าก็ได้ ต่อยไก่ เหมือนไก่เคยทำอะไรมาก่อน นี่ แตก มันดีเว้ยหมัดนี้ แตก ก็อันนี้ของตรงของเก่า นี่แคมป์ไฟ เดี๋ยวเวลามารีวิวของตกแต่งที่เราไม่ค่อยเห็นกัน แคมป์ไฟ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ ใช้ไงวะ เออ ใช้ไง ไม่เคยใช้ กดเข้าไปดู อ๋อ อันนี้อ๋ออะไรนะ อ๋อเฉยๆ เป็นโรคอ๋อ อันนี้น่าจะเป็นจากที่ผมเคยเห็นใน YouTube กล่องอาชีพ กล่องอาชีพของไอ้ NPC นะ อันนี้ก็จะเป็นไอ้แร่คริสตัล โอ้ ดีเว้ย ทีหลังทำไมครับเอาชีวิตรอดดีกว่า ดีกว่าไปเสี่ยงตายในเกม Free Fire เออ อันนี้สนุกเว้ย สนุก อันนี้น่าสนนะ น่าสน น่าสนเลยเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะ ของทั้งหมด อ่ะ เดี๋ยววางให้ดูเลย แคมป์ไฟปกติจะให้ควัน อันนี้แคมป์ไฟสีฟ้า อันนี้กล่องอาชีพ อันนี้ก็น่าจะเป็นกล่องอาชีพเหมือนกัน อ่ะ พวกนี้เราเป็นกล่องอาชีพหมดเลย ก็ของใหม่ อ๋อ อันนี้เดา ไม่รู้ว่าไปทำอะไร อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่ก็เอาลองทดสอบดู อ่ะ เปลี่ยนอีกอันหนึ่ง ของใหม่ อันนี้น่าจะเป็นอะไรวะ หม้อที่เคยเห็น เช็คดูว่าใช่หม้อที่เคยเห็นไหม เสียงทำไมมันแหบๆวะ เออ ใช่ หม้อปกติ ไฟ สีฟ้า เฮ้ย มันมีไฟสีเหลืองด้วยไม่ใช่หรอ นี่ก็จะเป็นแร่ แร่นี้จำเป็นมาก เอาไว้ใส่กับชุดเกราะเพื่อทำชุดเกราะอันนี้ เออ ดูแบบนี้มันก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย ธง นี่ธงของไอ้พวกฮอบบิท ไอ้พวกโจร โจรใจหมา หรือชื่อคือโจรชั่ว ที่ชอบมาปล้นแถวๆหมู่บ้าน NPC ประมาณนั้น อันนี้ก็เป็นปุ๋ยหมัก อันปุ๋ยหมัก เออ ปุ๋ยหมัก ใช่ ลงปุ๋ยหมัก ทำไมเสียงมันแหบวะเนี่ย ทำเสียงดีๆซะหน่อย แต่แหบ ช่างมัน ฟังเสียงแหบๆไปแล้วกัน อ่ะ มันก็จะมีธงอยู่บนหัวอย่างงี้ ตัดค่าแล้วก็ได้ธงมา หน้าตาใช้ได้ สละสลวย สวยเก๋ มีหุ่นตั้งด้วย นี่ปกติไม่ค่อยอยากเห็น หุ่นตั้งปกติไม่เคยเห็นในเซิร์ฟไทย อย่างนี้ก็เป็นกล่องอาชีพเหมือนกัน เป็นอาชีพพ่อค้ามั้ง อ่ะ ทดลองกับ NPC เลยแล้วกัน เผื่อไม่ใช่ รีวิวมานานแล้ว ถึงแม้จะแก้ปัญหาเรื่องคลิปได้ เรื่องคลิปยาวคลิปสั้นได้ แต่อันนี้มันก็จะดีกว่า แต่ลองเอาแบบเดิมดีกว่า เราชินกว่า ไหนดูหน่อย หา NPC ไม่เจอ อยู่ไหนวะ อยู่อาวุธหรือเปล่า ไม่ใช่ กล่องอันนี้ใช่ กล่องอันนี้น่าจะมี เอ้า นี้มันก็ไม่มี อยู่ไหนวะ เออ อยู่ตรงบล็อก นี่ตรงบล็อก NPC Villager อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ม้า นี่ ค้างคาวไข่เป็นเอกลักษณ์อยู่ สี อันนี้ซอมบี้ Villager อันนี้ก็เป็นคงเป็น Villager นี่ Villager ทดลอง มาทดสอบหน่อย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่กด เอามีอาชีพไหมเหรอ อยากได้ NPC ธรรมดา ไม่อยากได้ NPC ที่มีอาชีพ เวลากดแลกก็ทำไงวะ เข้าไปใกล้ เออ อู้ ขนแกะ18อันแลกกับ emerald เออ อันนี้ emerald 2อันแลกกับตันไก่ คุ้มค่าจริงๆเลย ปกติ NPC ธรรมดาแล้วก็จะหาได้ทั่วบ้าน ทั่วบ้านมัน แต่อันนี้หายากไง เพราะมันเป็นไข่มันต้องสุ่มด้วย สุ่มอะไรเหรอ สุ่มอาชีพ นี่ NPC ธรรมดาเจอสักที แต่งตัวแปลกๆนะ เดี๋ยว NPC ธรรมดา แต่เดี๋ยววางกล่องอาชีพให้ ลอง เข้าไป อ่ะ ทดลอง ลวกต้องให้มันนอนก่อน ให้มันนอนก่อน ให้มันนอนก่อน วิมีหลักสายฉีจังเลย ฉีชุดฉาด ออกมา เตียง เชิญคุณท่านบรรทมครับ อ่ะ มีของอะไรให้แลก 35 อัน โอ้ยนี่ พอได้ พอได้ อันนี้ต้องแลกไปเรื่อยถึงจะปลดล็อก อุ้ย ดาบ ดาบน่าจะโหดนะเนี่ย แต่ผมรวยกว่า รู้ทำไม ผมมันพ่อมหาเศรษฐี เพราะว่าผม มีถ่านมีเฮมเมอรัลมากมาย เราจะช่วยสนับสนุนเลยละกัน เลขไปเลยละกัน เออ น่าจะทำเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำ เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำ วันนี้ไม่ว่าง ไม่ว่างตรงไหน อ๋อ พอดีมีธุระสำคัญ โดยไม่ว่าง อ่ะ รวยฐานอยู่แล้ว ออกมา สองแบบเลย ไหนดูสิ ของจะแพงไหม ถ่าน มีถ่าน 500 อัน อ่ะ อ๋อ ต้องถือของ ถืออะไรวะถึงมันจะให้แลก กล่องอาชีพก็ไม่ได้ อ่ะ ดูเราทำไง จึ๊บ เอา อันนี้ช่างมัน อ๋อ ให้แลกเหรอ ให้แลกเหรอ ฉุน มีอะไรแลกครับพ่อค้า โอ้ พ่อค้าขายดีจริงๆเลย โอ้ ของหมดเหรอ ใส่อันนี้แทนได้ไหม ไม่ได้ด้วย อ๋อ แลกแบบนี้นี่เองพ่อค้าสงสัยไหมทำไมผมแลกขวานมา ผมว่าทำงี้ ขวานมันใช้งี้ ไม่ได้ตัดไม้นะ ไล่ฟาดคน ฮะ ขึ้นราคาเหรอ แพง ของมันแพง แมวดำเต็มเลย เออ คุณท่านบรรทมได้สักที คุณท่านมีของมาให้ อุ้ย เสือเตะคุณท่าน เฮ้ย ทำอะไรคุณท่าน ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันไล่กวาดวิลเลเจอร์ผม ทำอะไร โอ้ ไม่ใช่ ไปนอนดิ ทำอะไรวิลเลเจอร์ ตายซะมึง ใครก็ได้เชิญนอนที เฮ้ย ทำวิลเลเจอร์ผม เออ คลิปนี้ก็ไม่อะไรมากครับ มาโชว์อุปกรณ์ใหม่อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวโชว์บินให้ดูไหนๆก็แก้ปัญหาเรื่องคลิปยาวได้แล้ว ลองทดสอบหน่อยว่าคลิปมันจะยาวเกิน 15 นาทีหรือเปล่า ยาวเกินอยู่แล้วแหละ โทรศัพท์อัปเกรดมา ว้าว ไป อาตมาจะเหิน ไม่ใช่ ไม่ใช่ อย่าสรรหา อย่าสรรหา โจ๊ก มึงอย่าสรรหาทำ มึงต้องมีสติ ใช่ สติมาปัญญาเกิด กระโดดไม่ขึ้น สงสัยข้าไม่ค่อยมีสติ อ๋อ กดไม่โดน เออ มีเทคนิค บินด้วยโหมดนี้แหละ ให้มันสูงๆเลย เราจะเป็นเลดี้โกกัน เฮ้ย แต่เลดี้โกมันเป็นเอลซ่าไม่ใช่เหรอ มันเป็นราชินีน้ำแข็งที่เกี่ยวอะไรวะ เอาละทุกคน เออ ลืมผู้ ต้องใช้ผู้ เฮ้ย สะอึก ผู้ในต่อสู้มันไม่ค่อยมีผู้ อ่ะ ผู้อันนี้ก็ได้ ใช้แทนได้เหมือนกัน มีผู้หลากสี เอามาสีหนังสีไหนมันก็แหละ สีขาวแล้วกัน พร้อมยังทุกคน เราจะเหินกัน ฮึบ กดผู้ไม่ได้ ผู้มันช่วยอะไรวะ เออ มันช่วยอะไรวะ ไม่ มันมีในวิดีโอเว้ย แบบ กดพลุไปแบบจะเหินหาวทันที ไม่ใช่ ไม่ใช่คนละหาว ตอนนี้ก็เกิน 15 นาทีไปเป็นที่เรียบร้อย ช่างมันเราไม่สน เราแก้ปัญหาได้ แก้ปัญหาบินได้ แต่ว่าถอยหลังไม่ได้ กดลำบากจริงเลย เราทำเครื่องบินแอร์ไลน์ เครื่องบินโซนฟรีสไตล์ มาทดสอบพลุกัน โอ้ ฮึบ อีหยังวะ โอ้ พลุใช้อะไรวะ ช่างแม่งอะ บินเฉย จุดพลุฉลอง อุ้ย พลุไม่ฉวย ฉี่ไม่ฉูดฉาด ตามมาไต เออ อีกอย่างหนึ่ง รังผึ้ง ใช่ รังผึ้ง นี่ รังผึ้ง จะมีผึ้งออกมา แต่ทุบไปแล้วไม่มีตัวอะไรออกมา เพราะว่ามันเป็นแค่บล็อก นี่ นี่จะเป็นบล็อกรังผึ้ง เออ มันจะมีอีกอันหนึ่งที่เราโยน Ender Pearl เข้าไปรังผึ้ง ซึ่งอันนี้ไม่รู้จริงหรือหลอก หรือพวกนั้นหันสารหลอกเรา ไม่หรอกมั้ง เขาทำ YouTube เลยนะ เขาจะหลอกเราได้ไง YouTube เป็นมิตรต่อสิ่งสังคม ไม่มีอะไรหรอกครับ มาแค่ลองของใหม่เฉยๆ อย่าว่ากันนะ อยากให้เอาชีวิตรอดจริงๆจังๆ ผิดอัน เฮ้ย นารูโตะ วิชา แก้เงาเทเลพอร์ต มินวาร์ปเลย อ่ะ เล็ง โอเค ใจเย็น จบ ใจเย็น เฮ้ย กดพุ่ง ฟุ่ม โอ้ เหม็นเข้าเลย โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ถึง 18 นาทีไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็ขอประทานอภัย เยสเค มีท่าเต้นให้ใส่ด้วย ผมก็ขอประทานอภัยเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ก็ ถ้าชอบก็กรุณากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ไม่มีท่าเว้ย ก็สวัสดี